วันเสาร์ที่ 2 กรกฎาคม 2559 ขอเชิญท่านสาธุชนร่วมงานประชุมสามัญประจำปีองค์กรพระธรรมทูตไทยในสหราชอาณาจักรและไอร์แลนด์ ณ วัดสันติวงศารามเมืองเบอร์มิงแฮมตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึงเวลา 17 นาฬิกา ภาคเช้าเริ่มการประชุมเวลา 9:30 น.โดยมีพระเดชพระคุณพระพรหมสิทธิ์ประธานสำนักงานกำกับดูแลพระธรรมทูตไปต่างประเทศกรรมการมหาเถรสมาคมและเจ้าอาวาสวัดสะเกศราชวรมหาวิหารกรุงเทพมหานครเป็นประธานเปิดการประชุม พระเดชพระคุณพระราชภาวนาวิมลประธานองค์กรพระธรรมทูตไทยในสหราชอาณาจักรและไอร์แลนด์เจ้าอาวาสวัดพุทธปทีปกล่าวต้อนรับ เวลา 11:15 น.ร่วมถวายภัตตาหารเพลแด่พระธรรมทูตจำนวน 100 รูป ภาคบ่ายเริ่มประชุมเวลา 13 นาฬิกาชมวิดีทัศน์แนะนำองค์กรพระธรรมทูตไทยในสหราชอาณาจักรและไอร์แลนด์ ฟังความคิดเห็นจากพระเถระและหัวหน้าพระธรรมทูตจากทวีปต่างๆฟังการบรรยายเรื่องบทบาทพระธรรมทูตในสหราชอาณาจักรโดยพระภาวนาวิเทศ หรือหลวงพ่อเขมธรรมโมเจ้าวาดวัดป่าสันติธรรม ฟังการบรรยายเรื่องทัศนคติของชาวตะวันตกต่อการเผยแผ่พระพุทธศาสนาโดยพระวิเทศพุทธิคุณ เจ้าวาดวัดอมราวดีฟังการบรรยายเรื่องการพัฒนาศักยภาพพระธรรมทูตไทยโดยพระโสพลวชิราภรณ์รองอธิการบดีฝ่ายกิจการต่างประเทศมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ฟังการบรรยายเรื่องระเบียบข้าราชการที่พระธรรมทูตควรรู้โดยนางสาวประนอมคงพิกุลรองผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติฟังการบรรยายเรื่องการทำบัญชีสำหรับวัดในฐานะองค์กรการกุศลโดยคุณชุลีพรเมสซิ่งและปิดท้ายด้วยการฟังบรรยายเรื่อง กฎหมายคนเข้าเมืองสำหรับพระธรรมทูตโดยคุณพฤติพาเทลทนายความ ในการประชุมครั้งนี้มีพระธรรมทูตไทยในสหราชอาณาจักรและไอร์แลนด์ตลอดจนถึงพระธรรมทูตไทยจากทั่วทุกทวีปเข้าร่วมประชุมจำนวนกว่า 100 รูป ขอเชิญท่านพุทธศาสนิกชนผู้ใจบุญทั้งหลายร่วมถวายการต้อนรับและถวายภัตตาหารเพลแด่พระธรรมทูตร่วมถวายค่าที่พักและค่าพาหนะตามกำลังศรัทธา ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ สำนักงานองค์กรพระธรรมทูตไทยในสหราชอาณาจักรและไอร์แลนด์วัดพุทธปทีปกรุงลอนดอนโทร 0208 946 1357 วัดสันติวงศารามเบอร์มิงแฮมโทร 0121 551 5729 วัดมหาธาตุสหราชอาณาจักรโทร 01543472315 หรือวัดไทยในสังกัดองค์กรพระธรรมทูตไทยในสหราชอาณาจักรและไอร์แลนด์ได้ทุกวัด ขออนุโมทนาสาธุการในกุศลศรัทธาของคณะสงฆ์คณะญาติโยมอุบาสกอุบาสิกา และผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่ายทุกแผนก ที่เสียสละทุ่มเทแรงกายแรงใจแรงทรัพย์ ในการจัดงานประชุมสามัญประจำปีพุทธศักราช 2559 ขออำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย และอำนาจแห่งบุญกุศลที่ท่านทั้งหลายได้บำเพ็ญในครั้งนี้ จงเป็นพลวปัจจัยอำนวยอวยพรให้ท่านและครอบครัว มีความสุขกายสบายใจ ประสบความสำเร็จ ความเจริญรุ่งเรืองในชีวิต หน้าที่การงานยิ่งยิ่งขึ้นไป ตลอดกาลเป็นนิจเทอญ